สวัสดีครับผม Bankgarmo เกมแคสตัวแคสเกม Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะครั้งนี้ก็มาเล่น mod พิโกโฮหรือพิโกโลนั่นเองครับผมนะ ท่านก็รู้ว่าผมชอบดราก้อนบอลขนาดไหนผมเล่นหลายเกมดราก้อนบอลมาก พอ Friday Night ที่ผมชอบช่วงนี้มี mod เกี่ยวกับดราก้อนบอลผมก็เล่นเลยผมนะ แต่ว่า รู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่ mod แรกของดราก้อนบอลคือพิโกโลพวกโคคูหรือว่าเบจิต้าไม่ได้มาก่อนเว้ยพิกโกโลมาก่อนเพื่อน จะเป็นยังไง โดนกับพิกโกโลเป็นไงมาดูกัน มานี่หน้าเมนู GF ถือดราก้อนบอล4ดาวเนี่ย <laughs> และนั่นก็พิโคโฮใช่ไหม ชื่ออย่างนี้เพราะว่าน่าจะหนีลิขสิทธิ์ <laughs> ชื่อเพลงมีโฮกับ parody โอ้มุมขวาบนเขียนว่านาเมโฮ เอาจริงเขาว่าโฮนี่ค่อนข้างที่จะ หยาบคายอยู่นะ <laughs> โฮพิโกโฮ <laughs> ถ้าใครรู้ก็รู้ผมนะ ใครไม่รู้ก็อย่ารู้เลย ความหมาย มา เป็นยังไง พิโคโฮ นี่ไง โอ้โห ว่าอยู่ดาวนาเมกจริงๆด้วย <laughs> บาปาดูปูปีบ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะเจอมันจริงๆ เมื่อเรารวบรวมอีก6อันที่เหลือเราก็สามารถขอพรเพื่อไอ้นั่นได้ ขออะไร เฮ้ย เออพวกเธอจงเตรียมตัวให้ดีแล้วกัน อะไรอะ จัดเลยใช่ไหมโอ้โห นี่ไงมาแล้ว นี่ GF ถือดราก้อนบอล <laughs> น่ารักจุง และนั่นอะไรข้างหลังนี่แบล็กโกคูอะโกคูแบล็กของจริง <laughs> ผิวอย่างดำ แล้วปิกโกโลนี่ใส่แจ็คเก็ตดราก้อนบอลอย่างหล่อ ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้น ก็รู้มันเสียงทุ้มแต่ไม่นึกจะทุ้มขนาดนี้ ข้างหลังเราเล่นใครมั่ง หลายๆตัวมาจากซีรีส์น่าจะมาจากซีรีส์ผมไม่รู้จัก โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเรามาแข่งกันที่ดาวนาเมกกับผมนะ ชอบอ่ะ GF ถือดราก้อนบอล <laughs> อย่างคิคุ เพลงแรกค่อนข้างเฉยๆเนี่ย <laughs> มีอะไรอีกไหมเพลงที่สอง เฮ้ยไม่เลวเลยได้ดู บีบาดูไบบาดูไบ <laughs> อะไรที่ทำให้พวกเธอค้นหาดราก้อนบอลกัน นาแดง <laughs> ดูหน้าแกแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญอะไร ฉันถูกเชื่อใจโดยเอลเดอร์โมลี นะเพื่อปกป้องดราก้อนบอล ฉันก็ทำงานอยู่เพื่อที่จะขอพรด้วยตัวเองเช่นกันและฉันก็ไม่สามารถให้พวกเธอมายุ่งกับโอกาสที่ฉันจะได้พรนั้นได้ บีบ ฉันรอมานานที่จะให้เอลเดอร์ให้ คำอนุญาตฉันแต่ว่าฉันก็ใกล้จะถึงแล้วฉันรู้สึกได้เลย ไม่เอาแน่ ไม่ใช่ว่าคำขอของนายมันจะสำคัญอะไรไม่ใช่หรือไงฮะ ขอที่หลังก็ได้ก็นายอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอแล้วไม่อยู่ที่นี่นะเว้ย ถอยไปหนู บาร์บีโดบีบ โอ้เฮ้อคึกขึ้นมาเลยไงโอเคงั้นก็มาดูว่าแกจะตามสิ่งนี้ทันไหม
3, 2, 1, go!
โอเค รู้สึกเพลงนี้คุ้นๆเลยผมคิดเอง เหมือนเคยได้ยิน เสียงยังกับแมงวันตอม <laughs> โอเค มันมีแค่2เพลงไม่ใช่เหรออย่าบอกนะว่าจบแล้ว มีอะไรอีกไหม โอ้มี cutscene ด้วยโอเค
Now then, how about I wipe that ugly smirk off your face?
โอ้ยเสียงเหมือนเสียงภาคพิกโกโลภาษาอังกฤษเลยนะเสียงเป๊ะเลยอ่ะ มางั้นให้ฉันลบรอยยิ้มออกจากใบหน้าแกดีกว่าบา มีปืนด้วยแค่ <laughs> นี่คือร่างจริงใช่ไหมขยายร่างยักษ์ครับผมนะพิกโกโลทำอย่างนี้ได้ถ้าเกิดว่าใครลืมหลังๆไม่ค่อยขยายร่างเท่าไหร่แต่ตอนแรกมันขยายร่างเป็นร่างใหญ่ได้ <laughs> ฉันเนี่ยยังไม่หมดหรอกนะชาวโลก ฉันยังมี บาร์ร้อนๆที่จะพ่นใส่แกเพิ่มอีก แกไม่ได้ ต่อสู้กับนักรบนาเมเกียนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว บีบโบสกาบีบ มาดูซิว่าแกจะสามารถตามฉันได้ทันไหมเมื่อฉันชักปืนออกมาแล้วเนี่ย <laughs> เกี่ยวแล้วโอ้โห มา เร็วเลยเว้ยโอเคมา โอเค เพลงมันดีนะนี้ มันสุดแล้ว เพลงนึกถึงธีม Mortal Kombat เลย <laughs> ประมาณนั้น โอ้ เริ่มมึนโอ้เริ่มมึนตัวเริ่มมึนโอ้ โห เมื่อกี้มาอย่างเร็วเลยนะฮะ จ้าไปดาวระเบิดหมดเลยเองระเบิดดาวทิ้งทำไมเนี่ยดาวเองไม่ใช่เลย <laughs> ระเบิดดาวทำไมเนี่ย <laughs> โอ้มี cutscene ด้วยผมนะ <laughs> นะแฟนสาวไม่พอใจ จากนั้น girlfriend และ boyfriend ก็ถูกปฏิเสธโดยดราก้อนบอล พวกเขาจะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่ติดตามต่อไปในดราก้อนบอลซี โอเคครับผมนะนั่นคือ mod ปิกโกโลดราก้อนบอลนะผมนะสองเพลงแรกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แต่เพลงที่3มันดีผมนะในเรื่องก็กระชับง่ายๆเรามาหาดราก้อนบอล <laughs> ก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับ mod แรกของดราก้อนบอลผมนะมันมีหรือมันมีแล้วอะแต่ผมไม่เห็นเอง ผมเห็น mod เนี้ยเป็น mod เกี่ยวกับดราก้อนบอลอันแรก แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแล้วทุกท่านก็บอกผมแล้วกัน นะในอนาคตจะมีเบจิต้าหรือโคคูอีกอะไรแบบนี้ <laughs> โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้ดูกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะๆผมเล่น mod อะไรต่อก็ที่กดคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye good night.